สนุกมันสมการรอคอยของแฟนๆ คู่จิ้นเวียร์ ศุกลวัฒน์และมินพีชยา กลับมาเจอกันในละครล่ารักสุดขอบฟ้า ไม่ทิ้งลายไม่เบื่อไม่เมาเปิดฉากไม่เท่าไหร่ราชองครักษ์คามินก็ได้เห็นความไม่ธรรมดาของมัทนา ราชนิกูลสาวจอมเฮี้ยว งานนี้คงต้องหาวิธีปราบพยศกันแล้วล่ะค่ะ
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอชูฉายเบญจกาย
มาดูมาดูรวมฉากเด็ดๆมาให้ชมอีกครั้ง เปิดด้วยความเท่ของหนุ่มๆเมืองรายาเสน่ห์ความเป็นสุภาพบุรุษขององครักษ์คามินทำสาวๆใจละลายกันทั่วหน้า เวียร์ ศุกลวัฒน์ก็จัดคิวบูแน่นๆมาให้ชมให้หายคิดถึงหล่อเท่สมบูรณ์แบบค่ะ แต่ที่ทุกคนเซอร์ไพรส์ต้องบุคลิกความแสบซนซ่าของมัทนาแหมเธอช่างจี๊ดได้ใจใครอย่ามาคิดแหยมเจอดีแน่ค่ะ มินพีชยาได้เสียงชมจากแฟนๆและเสียงแซวจากเพื่อนนักแสดงว่าใช่เลย นี่แหละตัวตนของมินแต่ละฉากเล่นใหญ่จริงๆค่ะ
ขามันเป็นอะไรอ่ะทำไมขามันถึงไม่มีความรู้สึกเลยอ่ะ ไหน คุณพ่อหลอกมัดไม่ได้หรอกค่ะ เพราะเราสองคนมันเหมือนลูกกระเดือกกับคอหอย กินให้ฟันหน่อยค่ะ
ส่วนใครที่รอฉากจิ้นๆของคู่พระนางนี่ยังแค่เริ่มต้น จับตาดูคืนนี้ให้ดีๆ สนุกเข้มข้นกว่าเดิมแน่นอนค่ะ
มีเยอะมีเยอะค่ะ
มีไปเรื่อยๆเลยครับ มีอีกเยอะครับ
เรื่องนี้มินมาเอาคืนจากปิ่นอนงค์ค่ะถือว่าหายเหนื่อยเนาะ
ใช่ครับ ครับ ก็ดีใจครับที่แฟนคลับให้การตอบรับดี ทุกคนก็ชอบ
ทางโซเชียลมีเดียที่จะช่วยเราเข้าถึงแฟนคลับได้มากขึ้น แล้วก็รู้ feedback ของละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เข้าไปแอบอ่านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีเช่นแบบ
อืม
เนี่ยไปหาซื้อหมอนไม่มีแล้วหมอนหมดอะไรเงี้ยไปจิกหมอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกดี
เจ้าชายมาคีรับบทโดยหลุยส์เฮสดาซันมีหลายคนกรี๊ดกราดความหล่อและความเจ้าชู้เกินใคร และยังมีกระแสคู่จิ้นใหม่ล่าสุดที่ทำเอาทั้งเวียร์ ศุกลวัฒน์และหลุยส์เฮสดาซันบอกได้คำเดียวว่าฮาค่ะอ้าวดูฉากนี้กันอีกครั้งยังไงกันล่ะคะเนี่ยคู่นี้
ขอบใจนายมากนะ ที่ปกป้องเรา
เป็นหน้าที่กระหม่อมพะยะค่ะ
คู่จิ้นเวียหลุย เขามีแบบทายงทายาหลังกันอะไรอย่างเงี้ย
อายา พี่น้องครับพี่น้องเป็นฉากพี่น้องครับคือรักเขาคิดซื่อ
พี่น้องคิดไม่ซื่อป่ะครับ โอเค ไดล็อกมันดูช่าง ขนลุกเหลือเกิน
เรื่องนี้ผู้หญิงหลบไปค่ะ ผู้ชายมาแรงเรื่องนี้
นี่แค่เริ่มต้นนะครับสำหรับละคร
ใช่ค่ะ น่ารักสุด
ของเรานะครับ
เรียกว่าแบบเข้มข้นด้วยจิกหมอนด้วยแบบตื่นเต้นไปกับพวกเรา
ครับ
ครับขอฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนละครทุกคนนะครับ
เมื่อเช้านี้3นักแสดงมินพีชยาเวียร์ ศุกลวัฒน์และหลุยส์เฮสดาซันมาร่วมพูดคุยถึงความสนุกของละครล่ารักสุดขอบฟ้าในรายการคันปากท่ามกลางเหล่าแฟนคลับแฟนละครที่มาให้กำลังใจกันแน่นสตูดิโอเลยล่ะค่ะ
แฟนๆมาร่วมให้กำลังใจเนาะเมื่อวานดูล่ารักสุดขอบฟ้าเป็นไงบ้างคะ
สนุกมากค่ะ
ชอบใครชอบตัวละครไหน
ชอบมัทนากับคามิน
ดีใจมากในเมื่อเช้านี่อัดรายการยังคุยกับพี่เวียอยู่เลยว่าหูแบบบ้านมินนี่เดอะเวียแฟนคลับเวียมินนี่แบบน่ารักมากฝากกับแฟนๆทางบ้านนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามล่ารักสุดขอบฟ้านะคะยังติดตามได้ทุกวันจันทร์อังคารนะทางช่อง7สีค่ะ
รอชมล่ารักสุดขอบฟ้าคืนนี้หลังข่าวภาคค่ำนะคะ